สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเภสัชกรเอ็กซ์นะครับหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือโรคกรดไหลย้อนกับโรคแพนิคทั้งสองโรคเนี่ยมีความสัมพันธ์หรือแตกต่างกันยังไงนะครับใครที่กำลังป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่นะครับจะเป็นโรคแพนิคตามมาแน่นอนโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเรื้อรังก็มักจะมีอาการแพนิคตามมาเสมอนะครับทำความรู้ความเข้าใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆว่าเราจะมีวิธีการป้องกันหรือรักษาโรคแพนิคหรืออาการแพนิคเนี่ยไม่ให้เกิดขึ้นกับเราได้ยังไงมันจะส่งผลทำให้อาการหรือโรคกรดไหลย้อนเนี่ยทวีความรุนแรงขึ้นยังรวมไปถึงสภาพร่างกายต่างๆเนี่ยมันก็ถดถอยและแย่ลงด้วยเช่นกันโรคแพนิคคืออาการวิตกกังวลหรืออาการตื่นตระหนกที่มาจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยไม่ทราบสาเหตุหรืออาจจะทราบสาเหตุแน่ชัดก็ได้อาการวิตกกังวลหวาดกลัวว่าที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ยมันจะส่งผลทำให้เกิดโรคร้ายแรงในอนาคตและคนไข้กลุ่มนี้มีอาการย้ำคิดย้ำทำตลอดเวลาทุกวันว่าไอ้โรคกรดไหลย้อนที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ยเฮ้ยนานไปเนี่ยมันไม่มีแนวโน้มจะดีขึ้นเลยรักษาก็ไม่หายกินยาก็ไม่หายกินสมุนไพรก็ไม่หาย ควบคุมพฤติกรรมการกินอาหารทุกอย่างแล้วมันไม่มีอาการดีขึ้นเลยแต่มันจะเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นด้วยซ้ำไปอาการอาหารไม่ย่อยเฮ้ยมันทวีความรุนแรงขึ้นจุกแสบหน้าอกเป็นเยอะขึ้นท้องผูกเยอะขึ้นนะครับนอนไม่หลับท้องไส้ปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้เนี่ย เขาจะมีอาการวิตกกังวลมากมันเกิดการสะสมกลายเป็นความเครียดเรื้อรังหรือโรคแพนิคตามมานั่นเองอาการแพนิคมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับก็คือจะมีอาการนะครับโคลงเคงวิงเวียนคล้ายจะเป็นลมมีอาการท้องไส้ปั่นป่วนหายใจไม่อิ่มนะครับหายใจไม่ทั่วท้องแล้วก็มีก้อนมาเหมือนกับมาติดที่คออยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีอาการ มือเท้าสั่นมีอาการปลายมือปลายเท้านะครับเย็นแล้วก็ชาด้วยและที่สำคัญเลยมีอาการเหงื่อแตกร้อนวูบวาบเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนนะครับ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะนะหายใจไม่ทั่วท้องอาการต่างๆเหล่านี้เป็นอาการแพนิครวมถึงมีอาการหวาดกลัวกลัวจะเป็นบ้ากลัวจะเป็นโรคร้ายแรงในอนาคตต่างๆเหล่านี้นะครับนั่นคืออาการแพนิคโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยจะมีอาการอาหารไม่ย่อยจุกเสียดแน่นท้องแสบหน้าอกตลอดเวลานะครับอยากจะกินอะไรก็กินไม่ได้บางครั้งนะครับจะมีอาการลุกลามไปถึงปวดเมื่อยตามตัวปัสสาวะบ่อยนอนไม่หลับปวดหัวตลอดเวลาจะมีอาการคล้ายกับแพนิคมากเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยมันรักษาไม่หายนะครับกินยาอะไรมาก็ตามนะครับไม่หายก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยเป็นโรคแพนิคหรืออาการแพนิคเนี่ยรุนแรงยิ่งขึ้นมันก็ส่งผลกลับมาทำให้ โรคกรดไหลย้อนของเขาเนี่ยเป็นหนักขึ้นครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความวิตกกังวลมากๆนะครับจนกลายเป็นความเครียดสะสมเรื้อรังก็จะทำให้โรคกรดไหลย้อนนั้นน่ะจากที่อาหารไม่ย่อยก็ไม่ย่อยหนักขึ้นจุกก็จุกมากขึ้นแสบร้อนก็มากขึ้นกระเพาะอักเสบลำไส้อักเสบทุกแล้วก็ลมนะครับที่จะวิ่งไปทั่วร่างกายก็จะมีมากขึ้นซึ่งผมก็จะมาบอกวิธีการจัดการนะครับทั้งโรคกรดไหลย้อนและโรคแพนิคเนี่ยจริงๆมันสัมพันธ์กัน โรคกรดไหลย้อนเนี่ยจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดโรคแพนิคตามมาและโรคแพนิคก็จะเหนี่ยวนำส่งผลทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนที่รุนแรงขึ้นเหมือนกันทั้งสองโรคเนี่ยตัดกันหรือแยกกันไม่ขาดเลยสองวิธีที่จะจัดการโรคแพนิคหนึ่งก็คือเราปรับสมดุลชีวิตของเราใหม่ถ้าเรารู้ว่าตอนนี้เราเครียดมากเกินไปเราวิตกกังวลมากเกินไปเราก็ต้องปรับสภาวะนะฮะสมดุลชีวิตเราใหม่ฝึกลมหายใจหายใจเข้าไปลึกๆนะครับสักสามถึงห้าวินาทีทำให้ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้นทำให้ร่างกายเราก็จะผ่อนคลายนะครับทำกิจกรรมที่เราชอบทำให้ร่างกายเนี่ยมีการผ่อนคลายได้ดีการกินข้าวเราก็ควรกินแบบไม่เร่งรีบเกินไปนะครับไม่งั้น มันก็จะเกิดภาวะความเครียดขึ้นมาได้นะครับวิธีที่สองนะครับก็คือการออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยๆหนึ่งอาทิตย์เนี่ยสัก สามถึงสี่ วันการออกกำลังกายสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนหรือโรคแพนิคเนี่ยผมไม่แนะนำให้ออกกำลังกายหนักจนเกินไปครั้งแรกเลยที่เราออกกำลังกายนะครับสักสิบห้านาทีแบบเดินเร็วนะครับร่างกายเนี่ยมีการปรับตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มจากสิบห้านาทีต่อวันเนี่ยเป็นสามสิบนาทีนะครับการไหลเวียนของเลือดต่างๆสูบฉีดได้ดียิ่งขึ้นทำให้ร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นอันที่สามครับก็คือในเรื่องของการควบคุมพฤติกรรมการกินอาหารเราจำเป็นนะครับต้องกินอาหารที่ย่อยง่ายเน้นผักผลไม้ที่มากขึ้นอะไรที่เป็นบุฟเฟ่ชาบูที่เน้นเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ก็ให้เราเนี่ยกินแต่พอดีทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับไม่กินอาหาร